น่าสงสารไหมคะทุกคนดูคนป่วยครับ ครับเรียกแม่จะถึงบ้านแล้วลูกเนาะ เนาะ กลับจากหาหมอแล้วครับ เนาะ น่าสงสารไหมคะทุกคน น่าสงสารสุดๆเลยเรียกแม่แม่อยู่นะคะ โอ้น่าสงสารแท้ คนไม่สบายนี่น่าสงสารมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ฝากให้กำลังใจแพนด้าด้วยครับ บอกแม่แม่ที่ลูก ไอขอเสียงพี่ด้าหน่อยสิอุ้ย แล้วพี่ด้าก็หายแล้วฉีดยามาแล้วครับ พี่ด้าฉีดยามาแล้วนะลูกเนาะเนาะ เนาะ ฉีดยามาแล้ว เก่งไหมคะทุกคน